Mighty Morphin Power Ranger ซีซั่น2 หลายๆ คนอาจจะคิดว่ามันได้รับการดัดแปลงมาจากไดเรนเจอร์ แต่เนื่องจากซีรีส์ของ Power Ranger นั้น มีการทำให้แต่ละซีซั่นเชื่อมต่อกันอย่างชัดเจน ใน Mighty Morphin Power Ranger ซีซั่น2 จึงไม่ได้ใช้พล็อตเรื่องของไดเรนเจอร์แต่จะเป็นการสานต่อเนื้อเรื่องจาก Mighty Morphin ซีซั่น1 และได้เพิ่มเติม element ต่างๆ จากไดเรนเจอร์เข้าไป ซึ่งก็จะยังคงใช้ footage บางส่วนของไดเรนเจอร์ในการถ่ายทำ โดยเฉพาะฉากต่อสู้ของหุ่นยนต์ โดยผมนั้นได้สรุปมาให้แล้วว่ามีอะไรบ้างที่ถูกนำไปใช้และเพิ่มขึ้นมาจาก Mighty Morphin ซีซั่น1 ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มพลังใหม่ให้กับทอมมี่ที่เสียพลังไป ให้เขากลายเป็นคิบะเรนเจอร์หรือไวท์เรนเจอร์ ตรงนี้ก็มีข้อมูลเพิ่มเติม คือในการต่อสู้ของไวท์เรนเจอร์นั้น จะใช้ footage จากไดเรนเจอร์จึงทำให้ทอมมี่มีท่าทางเหมือนเด็กเวลาต่อสู้ เนื่องจากในต้นฉบับตัวของไวท์เรนเจอร์หรือคิบะเรนเจอร์นั้นจะเป็นเด็กนั่นเอง เปลี่ยนจากเผ่าโกมาเป็นวายร้ายตัวใหม่อย่างลอร์ดเซตที่จะมีการใช้ทั้งสัตว์ประหลาดตัวใหม่ และจากเผ่าโกมามาใช้ในการต่อสู้ และยังเป็นซีซั่นแรกที่ได้ใช้นักแสดงต่างชาติมาเล่นเป็นลิต้าหรือบันโดราแทนที่การใช้ footage ของคุณโชกะมาจิโกะ นอกจากนี้ก็จะคล้ายๆกับ Mighty Morphin ซีซั่น1 คือมีการลดความรุนแรงและทำให้ดูเป็นมิตรกับเด็กมากขึ้น ศัตรูจะเน้นที่ความตลกและมีการวางแผนแบบง่ายๆ ตัดการพูดคุยของหุ่นยนต์ออกไปทำให้ดูเป็นหุ่นยนต์มากกว่าเทพโบราณ โดยหุ่นยนต์จากไดเรนเจอร์จะถูกเปลี่ยนชื่อเป็น Thunder Zord และเนื่องจากต้องมีการตัดต่อ footage ระหว่างจู2และไดเรนเจอร์ทำให้ในบางครั้งก็จะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น เช่นในฉากต่อสู้ของซอสจะมีชิ้นส่วนของเมกาซอสดั้งเดิม ปรากฏขึ้นแทนที่จะเป็น Thunder Megazord โดยมันจะถูกบดบังด้วยเอฟเฟกต์ระเบิด ประกายไฟหรือควัน หรือ footage ใหม่ที่สร้างขึ้นสำหรับไลออนทันเดอร์ซอร์ที่ถ่ายทำในอเมริกานั้น มันจะมีขาหลังเพิ่มขึ้นอีกสองข้าง ซึ่งไม่มีอยู่ในของเล่นจริง หรือ footage ที่ดัดแปลงจากไดเรนเจอร์ นอกจากนี้หัวของไลออนที่แต่เดิมนั้นเป็นสีเขียวใน footage ของไดเรนเจอร์ มันจะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นสีดำใน footage ใหม่ เนื่องจากต้องการให้เข้ากับแบล็กเรนเจอร์ที่เป็นเจ้าของหุ่นยนต์นั่นเอง